เส้นชีวิต เป็นเส้นที่แสดงถึงวิถีชีวิตของมนุษย์เรา แสดงถึงสุขภาพอนามัย ความสมบูรณ์ของร่างกาย แสดงถึงพลังอย่างรู้ต่างๆ แสดงถึงอุปนิสัยใจคอ ความประพฤติกำลังกาย กำลังใจ ของเจ้าของ อิงฟ้าพยากรณ์สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะนำเรื่องเกี่ยวกับการเกิดของเส้นชีวิตมาให้เพื่อนๆได้ดูในมือของตัวเองดูนะคะ ดูได้ง่ายๆด้วยตัวเราเองเลย เราจะได้รู้ว่าชะตาชีวิตของเราถูกกำหนดมาเป็นอย่างไรนะคะ สามารถดูได้ด้วยตนเองได้เลย หรือ หรือเราดูคลิปนี้แล้วไปดูของญาติพี่น้องพ่อแม่เราก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ หลักการจำง่ายๆ เทคนิคง่ายๆเลย ลักษณะของเส้นชีวิตที่ดีต้องเป็นเส้นที่เล็กลึกเรียบร้อย มองดูแจ่มใสชัดเจน ปราศจากเส้นตัดเส้นขวางนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่มีเส้นชีวิตที่เกิดบนเนินพฤหัสนะคะ คือใต้โคนนิ้วก้อยนะคะ เนินพฤหัส หรือเกิดบนเนินพฤหัสเลยนะคะ แสดงว่าคนคนนั้นจะมีจิตใจที่สูงส่ง มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรมประจำใจนะคะ คิดอะไรก็จะรอบคอบนะคะ ก็เพราะว่าอยู่บนเนิน อยู่บนเนินคุณธรรมนี่เองนะคะ เส้นชีวิตกำเนิดอยู่บนนี้เลย มีเหตุมีผล มีความโอบอ้อมอารีนะคะ ใจบุญสุนทาน มักจะได้รับความสำเร็จในชีวิตด้วยดีนะคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดดีทำดีไงคะ เส้นชีวิตเขาเกิดตรงบนเนินคุณธรรมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ ชอบเสาะแสวงหาความรู้มาเพิ่มเติมให้กับ ตัวเองอยู่เสมอแบบนี้นะคะ สีฟ้าอันนี้นะคะ คือเส้นที่เกิดกึ่งกลางระหว่างเนินพฤหัส กับเนินเนินอังคารต่ำนะคะ กึ่งกลางนะคะ อยู่ระหว่างโคนนิ้วก้อยกับนิ้วนิ้วนิ้วโป้งนะคะ เนินอังคารต่ำอยู่ตรงนิ้วโป้งนะคะ แสดงว่าใครที่เป็นเส้นชีวิตที่กำเนิดที่เส้นสีฟ้านะคะ กึ่งกลางนะคะ แสดงว่าคนนั้นจะมีความมุมานะพยายามต่อสู้ชีวิตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของวงตระกูลนะคะ และก็ของตนเองนะคะ ใครที่มีเส้นที่เกิดตรงนี้เลยสีเหลืองตรงนี้นะคะ ใครที่มีเส้นชีวิตที่เกิดบนเนินอังคารต่ำแบบนี้นะคะ หรืออยู่บนเนินอังคารต่ำเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อยนะคะก็เป็นแสดงว่า เป็นคนที่จะต้อง ทำการดิ้นรนต่อสู้ขวานขวายทำนองปากกัดตีนถีบนะคะมีความเหน็ดเหนื่อยลำบากยากเข็ญในการประกอบอาชีพทำอะไรก็มักจะ ยุ่งยากหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ แม้จะได้รับความสำเร็จขึ้นมาบ้างก็เพียงแค่พออยู่พอกินนะคะ แบบนี้ ใครมีเส้นไหนกันบ้างลองเช็คในมือกันได้นะคะดูได้ง่ายๆ นะคะ แล้วเดี๋ยวอิงฟ้าพยากรณ์จะนำคลิปดีๆเส้น ต่างๆนานาเอามาให้เพื่อนๆได้เช็คดูด้วยตนเองกันได้นะคะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็จะ เราก็เราจะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมให้เรา สามารถดูของตัวเองในมือได้เริ่มดูของตัวเองได้นะคะ คลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เส้นสำคัญต่างๆบนมือเราแล้วนะคะคลิปนี้เป็นเส้น เส้นชีวิตนะคะเราฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าจะเอาเส้น ไหนในมือเรามาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ